สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทางทางช่องแบงค์นนทชัย Official นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เตรียมความพร้อมครับพระเอกแบมก็มาแล้ว ก็เท่าแท้ครับ ฮะ โอ้มือยังเท่าเนาะ <laughs> เตรียมความพร้อมครับมื้อนี้ ช่วงบรรยากาศช่วงซ้อมพิธีกรไกลสอนกองอีสาน สวัสดีครับ พี่กอล์ฟเบญจพล นะครับ น้องยูนะครับเดี๋ยวค่อยมาหาหาน้องยูครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง แม่พัช อันนี้ ไอออนครับผม บนเวทีนั้นก็จะเป็นหัวหน้านกก็กำลัง ทวนบทแสดงให้นะครับ อ่าให้บท ให้ บทบาทแต่ละคนนะครับ อันนี้น่าจะฉากที่สองแล้วนะครับฉากแรก แบงค์ออกไปแล้วกับน้องแบมกับเสก น้องยู กินข้าวหรือยังพี่สั่งข้าวไปให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ข้าวผัด กินข้าว กินข้าวจะขาบไปในมือนี่
กินแล้ว
รอบเช้า
เออหนูเรียกว่าหนูปวดเหี่ยวหนู
เอีย
ป๊าดนั่งอยู่
เอียงก็ลืมมาปวดเหี่ยวโอ้ยอีหลายเขางามครับพี่น้องให้น้องแรมเขางาม ทั้งเทิงกันเขาเจ้ากับหัวหน้าให้บท หัวหน้าให้บท หัวหน้าเสื้อแดงๆ นวด <laughs> พี่ดอกไม้ อันนี้ พี่เน็กไทนะครับผม โอ้ไม่ใช่นะพี่โบนะครับ เรียนเองเรียนเองตบเอง อันนี้ พี่เก๋ หัวหน้ากำลังให้บทให้บาทให้บทแต่ละคนนะครับว่า เล่นเป็นศิลปินไหนเล่นเป็นตัวละครตัวไหนนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง บรรยากาศการซ้อมของเฮากะจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูบุคคลเบื้องหลังกันด้วยนะครับ ศิลปินก็ซ้อมไปนะครับแล้วก็ สำหรับโชว์นะครับทุกๆโชว์ทุกๆการแสดงนะครับ อันนี้บุคคลเบื้องหลังนะครับผมสำหรับคนสวยๆนะครับ มาแล้วนะฮะอันนี้อันนี้น้องยูกินะครับผม
อุ้ยยูเรียจำผิดหรือเปล่า
อ๋อพี่เห็นสวยเหมือนกันเนาะ
อุ้ยดูไม่ออกเลยเหรอ
เนี่ยพี่สักห้ามี
ฮะ สวัสดีค่ะสวัสดี
บ่บ่ฮ้อนบ่ละ
บอค่ะ อันห่อนกับอดเอา
เนี่ยครับน้องเรามาปากมาเสียบขน
มาเฮ็ดเล่นๆซื่อๆค่ะบ่มีหยังเฮ็ดค่ะวันออกงาน
น้องนิว น้อง น้องนิวน้องอุ้ม แดนเซอร์เซตชายแท้ของเรานะครับ
โอ้ย อุ้ยติชนี่ค่ะ
โอ้ อันนี้น้องอะไรครับ
บักว่า
น้องว่านะครับบอกว่า อันนี้แม่อะไรครับแนะนำหน่อย
อ๋อ อันนี้ต้อมต้มตุ่น
ต้มต้มตุ๋น
น้องต้มตุ๋นนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ต้อมกิฟฟารีนค่ะ
อันนี้พี่อันนี้ครับพี่อะไรครับ
อันนี้น้องนนท์
นนท์นะครับผมเสียบขนแผนกเบื้องหลังครับพี่น้อง ขนงามๆช่วงงามนะครับ กับช่วงว่างเนาะแม่เนาะ ช่วงอย่างนี้ก็มาเสียบขนไว้รอนะครับสำหรับการแสดงภายใน
คืนนี้
อ่าตีสองของวันนี้นะครับ
ไปหยังตีสอง
ตีสองไปค่ำผุน
ผู้ได้สิหาเบิ่งเจ้า
เสียบแนวอื่นในอยู่ ครับ อันนี้พี่เอกนะครับ เอกน้อยล่มหัวกุด มันนี่ก็ซื้อสตาร์บัคมาฝากหัวหน้ากับน้องยู่คนละเซต น้ำส้มกับขนมซื้อมาฝากหัวหน้านะครับ เขามาจากอุดร เดี๋ยวเราไปหาศิลปิน โอ้ยศิลปินดังเขาก็อยากเอาเขากล้องฮะละแม่ ไส้กรอกไส้กรอกอร่อยมากเลย
เออใช่
โอ้นี่แบงค์แบงค์กินอย่างนี้เลย
ใช่ไหมบอกแล้วว่า
ขนาดไม่ได้ถ่ายห้าวันน่ะกินไปปั๊บโอ้โหระบายเลยจริงๆของดีจริงๆของดีจริง คนนี้แม่ไฝนะครับแม่ไฝไฝทองคนที่เพ้อใน เฟซบุ๊ก บ่อยๆที่ค่ะเบิกเงินหัวหน้าไปทุกไลน์นะครับแต่ไม่รู้ตังไปไหนไปทุ่มผู้ชายหมดนะครับ
คุณดีอย่างไร ทำไมฉันจึงคอยห่วง หรือว่าฉันหลงรักเธอ คือการการโพสต์ในเฟซเนี่ยแม่คิดว่าถ้าเฮาระหว่างเฮาโพสต์ให้ เอฟ ซี เห็น
ครับเนี่ย
ให้ เอฟ ซี เห็นว่า เห็นแล้วเพิ่นได้ยิ้มเพิ่นได้หัว
ครับ
กับเฮาโพสต์มโน จะอยู่หรือจะไปจะนู่นหรือจะนี่
แมนแม่
แม่เลยเลือก อันนี้คือได้แม่ได้รับคำแนะนำจากแม่แม่ถือแม่ไล่เนี่ยเป็นแม่
ครับ ครับครับ
ยายไลยายไลที่อยู่ในโซเชียลน่ะ
ครับผม
เราเป็นแม่ เออ
ไอ้ห้อง
เราเลยแนะนำมาว่า
ครับ
เราเป็นศิลปินเราอยู่ในอาชีพตลก
ให้คนหัวคนหนึ่งดีกว่าบ่
ให้คนได้ยิ้มให้คนได้หัว ดีกว่าเสียบาจะไปต่อหรือสิพ่อซำนี่
แบบ
อุ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลย
พูดพูดเหมือนในเออให้ตัวเองตีทางลบ
วันนี้ท้อจังเลยกำลังใจอยู่ไหนเหนื่อยไม่อยากทำแล้วอย่างไรสิกลับเฮามาเพอเฮามาเออจะเกิดเป็นเห็ดละโงกขนาดอยู่ในโคกจะมีคนไปเขี่ยหาเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ได้ยิน
แต่ว่าเมื่อหันเห็นโพสต์ไอ้
จริง ๆ แล้วความรักมันไม่มีแล้วแหละถ้าอายุขนาดนี้แล้วน่ะ
ครับ
มันไม่มีแล้ว
บ่แต่ว่าเมื่อหันเห็นโพสต์แบบว่าอ่าทุ่มกับเขาเท่าไหร่ก็ไม่พอหมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เสียใจจังเออ
อ๋อถ้าถ้าเรื่องทุ่มเนี่ย
<laughs> บ่หยอกบ่หยอกบ่หยอก
ถ้าเรื่องทุ่มเนี่ยกำนันอันเอาเรื่องจริง
อีหลีบ่
เรื่องจริงกำนันแพ้ว่า แม่เคยถามว่าแพ้แม่ก็อยากได้รถตู้แบบถึงชาแนลแถมมึงว่าแม่สิมีโอกาสมีรถตู้แบบถึงชาแนลบ่
ครับ
กำนันแพ้ว่าคันเจ้าบ่ทุ่มหรือว่าเจ้าบ่มีผัวนี่ภาษาหยังซ้ำรถตู้ถึงชาแนลเจ้าซื้อได้ฮอดเครื่องเสียงอุบลสายันเศร้า
อืม กำนันแพรกับ
แม่เป็นคนไม่ซีเรียสลูก
กำนันแพรกับอ้าย
คุยได้
กำนันแพรกับอ้ายกะ
เอาหนีแล้วนี่บ่ได้เลยเด้อ
กำนันแพรกับอ้ายออดกำลังคุยธุรกิจกันอยู่นะครับ
แม่นค่ะ
กำลังคุยธุระกันอยู่นะครับ
เออเพิ่นกำลังคุยกัน เราให้ เอฟ ซี เราได้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีกว่าลูกมวนมวนคือจังคือจังเพิ่นเบิ่งเฮาเนี่ยเพิ่นเบิ่งไลฟ์สดเฮานี่จะห้าห้าสิบไลฟ์แล้วนะ
ครับ ครับแม่แม่นแม่น ครับ ครับห้าสิบไร่แล้วนี่ไปได้ห้าสิบแล้ว
ให้เพิ่นม่วนให้เพิ่นม่วนให้เพิ่นนั่นนำเฮาดีกว่า
ครับ
ติดตามช่องแม่ไฟนำแม่เด้อ
ครับ
ไฟทองแฟนเพจ
ไฟทองแฟนเพจใน Facebook ไฟทองแฟนเพจ
ค่ะ
ใน YouTube ไฟทอง
ไฟทองชาแนล
ชาแนลฝากเข้าไปลบติดตามนะครับยกเลิกการติดตามนะครับบ่แม่นให้ไปติดตาม
ค่ะ
โอ้ยบอกเลยเนาะพระเอกเสกกันมาแล้วโอเคครับนี่คือช่วงบรรยากาศของการซ้อมนะครับพี่ๆแม่ๆนะครับเดี๋ยวแบ่งกันสิถ่ายบรรยากาศเบื้องหลังมาให้เบิ่งอีกครับสวัสดีครับ